รู้สึกมันจะซวยแล้วแล้ว เล่นได้งี้สิกู
โอ้ยอาเซอรี่
ไอ้นี่มานางไปไหนหมดดิ
กูมีรี ไม่เป็นไร
แล้วมึงกูเอาสลิเตอร์มาสกิลสามเล่นเลย
มันขึ้นเร็วอยู่เว้ย
อย่างนี้สงสัยต้องนิ่มๆไว้เถอะแล้ว
อีดิเตรียมยิงนิด
เกมไอ้นี่มันโหดสัตว์ ไอ้นี่มันโหดจริง
ยิงมันนิดยิงมันยิงมัน
กูโดนเต็มเต็มเลย
มาดิมาดิกูขู่นะกูขู่แล้วนะ
เฮ้ยกูยังไม่คิดอะไรเฉย
นี่กูขู่แล้วนะเนี่ยนี่กูขู่แล้วนะเนี่ย
เอาไม่เล่นมังกี้แล้วเหรอ
เอาจริงวะเอาจริงวะ อีกทีเดียวเฟรม
เอ้ยฆ่าเพื่อนกูเหรอ
เออเฮียนิดเดียวนิดเตอร์อีกมัน
อยู่ไกลยังไม่ชินเลย
เฮ้ยมึงอย่านะมึง
โทษที ยังไม่ชินกับอัตลี
มีวาเดนกูตาย
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
ทำกูไปเยอะแต่ที่แล้ว
รู้เขาเหมือนเกลียดแขนกูนะเพื่อน นี่กูตาก่อนกูทำอะไรผิดอ่ะ
แต่เขาจะเก็บประหลัดไม่สนใจเราเลยนะ ชาติที่แล้วประหลัดเป็นวาเดนไปก่อกรรมทำอะไรไว้หรือเปล่า
เราทำอะไรผิดอ่ะ
เป็นเรื่องของอดีตชาตินะเพื่อน
ดิยิงมันดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูก็แหลก
อัพ skill สามจะได้ยิงไกล
โอเค
รอบหน้าเราเอาเบกิมอสมาสตันเล่นไหมเพื่อน
กูเนี่ยนะ
เอฟซีเตอร์ โหดใคร
ยิงไปกลุ่ม
ๆ
ตลาด
สุดยอด
ไม่ได้อัดไว้ใช่ไหม
พูดว่าไงกูก็อัดไว้ทุกคลิปอะ
ไม่มีการเล่นตัวที่เล่นแล้วนะ
ตลาดไม่ได้อัดไว้ใช่ไหม
พูดว่าไงดีกูก็อัดไว้ทุกคลิปอะ กูไม่ลำเอียงหรอกนะตาไหนกูชนะเดี๋ยวกูลงให้
เฮ้ยไม่ใช่มึงเกิดอยู่คนเดียวนะเอาลง พีเดเตอร์เอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เราต้องเอาทาคอนมาเจาะหัวมัน
เราจะเจาะกูเล่นอีกแล้ว
ไม่โดน ไม่โดน
ดิยิงมาเลยดิยิงมาเลยยิงมาเลย
เอา พีเดเตอร์รวยยัง
กดหัวมา
เอาแล้ว
ไปไหน ผมจะไปไหน
จะไปไหน
แม่งตายทีตัว
ตบกูไว้เยอะ
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะกูมาขำๆกับอาร์เทอรี่
แฮร์รี่ไม่ขำด้วยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ยิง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 
ขำด้วย
จบไอ้เชี่ย
นั่นไง เห็นไหม
ไม่ยิง
เห็นไหมล่ะอาร์เทรี่ขำกับมึงไหม
เอาไม่ขำมาเพื่อน
อ๋ออย่าฆ่าเขา ว่าไปก่อน เนี่ยเนี่ยยิงก่อน
อ้าอย่าเข้ามาดิ
ยิงมันดิยิงมัน
มันไปสีมันไปซ้าย
เอาป้อมกูแตก
ทำไม
รู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังจะตาย
มันมันมันเอาอีก
สวย
เอาไปยิงไป
ยิงมันยิงมันยิงไปเรื่อยๆยิงกดหัวด้วย
พีเดพีเดพีเด พีเดแล้วนะ
เจอว่า อ่าเวฟอ่า ลงไป
อย่าเข้ามานะเว้ย
ส่งข้างใน
กูสร้างคานน้ำแข็งไม่มีใครสนใจเลยใช่ปะ
โอ้อยากฆ่าเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไง
รีบระวังดิ
อืม
เอาไปหนึ่งดอกเนม เอาไปหนึ่งดอก
อุ้ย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  นิ้วกูพันกันเว้ยพอแล้ว เดลี่แม่งอยู่ไหนวะ เอาต้องเว้ย
ไหนวะ
ไม่มีของเหรอ
โอเค มาคอนเบรกกูเหลืออะไรนะ โอ้โห
เรามีดูมบิงเกอร์
อะไรวะ
เดียวก็รู้เรื่อง เดียวก็รู้เรื่อง
ติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โหวตมาสองคนกูเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้ย
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ บอกกูยังลูก
กูเอาไอ้นี่ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
คลิปออก
ไม่ขนามือพี่เลย
เฮ้ยทาคอนเบรก
ไม่ บ้าไปแล้วถือดูแปดคิ
อ่ะ
ประหลัด ต้นชิงดูมกันไหม
เจอทาคอนเบรกกูไปไม่เป็นเลย
มาเด้มาเด้
อยากได้แต่ไม่มีปัญญาฆ่าว่ะ เอออาร์เทอรี่
ไม่ดิกูไปกูก็ตายดิเนี่ย
อ้าวไม่ไปป้อมแตก
ป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้ว
โอ้โหเมกา
ไอ้
ไป
ยิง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 
ไป เฮีย เฮีย
ตลาดวางแผนใหม่ไหม
เสียงของเราเองสะใจวะ
ถึงกับไม่รอด
แบบนี้ไม่รอดอ่ะ
ห้ามเล่นตัวเก่าที่ตัวเองเคยเล่นนะ โอเคไหม
คุณต้องได้รับการเชิญนี่มึงอะไรวะเนี่ย
ตามมาใหม่ตามมาใหม่ ตามมาเลยทุกคน
ต้องเล่นมาเรื่อยเหรอ
แสดงว่ากูเล่นวาเดนกับอาเชอร์ไม่ได้
เอ๊ะตารางเลือกให้กูเล่นได้ เรามาปรึกษาหารือกันไหมตลาดมีตัวอะไรให้เล่นบ้างครับ ปรสิตไหมหรอ
เอางี้ไปเลย
ฮะ
ตัวตัวที่ เล่นแต่ละตาห้ามเอามาเล่นอีก ของใครก็ช่าง อาร์เทอรี่เนี่ยฮะห้าคนสี่คนยังไม่ต้องเล่นนะ
ถ้าเป็นตัวเก่าใช่ปะ
ห้าม
โอเค
ตัวที่คนอื่นเล่นแล้วก็ห้าม
กวนตีน ไม่เว้ย
ความตีมีจำกัดอ่ะ
เอาจริงไหม ตัวเจ๊เห็นคนอื่นเล่นแล้วเหรอ เอาจริงป่ะหรือไง
เอา
แม่ง
ตัวอะไรขี้โกงอีกวะ
นั่นดิตัวอะไรขี้โกงวะ
ไม่รู้เลยครับ
แม่งตัวละครก็มีจำกัดด้วย แย่บ้า
มังกี้มังกี้โอ
มังกี้ อยู่ไหน เจ๊
โอ้เชี่ยเอ้ยไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
น่าคราวนี้การเจอปลาแล้วเหรอ ต้องกดเลยล่ะ กดเลย กดดิ กดดิ
ตัวอะไรดีวะ <laughs>
ไม่ส่งแล้วเอาเลย
เอ๊ะแบทแมน นี่มันกดแต่ skill หนึ่งไงดิ
แบทแมน
กดแต่ skill หนึ่งนะ หายตัวตลอด
จ้าจ้า
ตัวแรง
คิดถูกคิดผิดเนี่ย